นะฮะสำหรับงวดที่ผ่านมารีวิวสำหรับงวดที่ผ่านมาก่อนนะฮะงวดที่ผ่านมาอย่างที่บอกกับคุณผู้ชมไปว่า เราเอาจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ50เราเข้า ไลฟ์สดนี้เป็นไลฟ์สดของการสรุปนะคะแต่ย้อนไปหลายๆวันที่ผ่านมาไอติมมีโอกาสได้ลงไปแล้วว่าตัวเลขไหนที่ ชอบนะคะหรือแม้กระทั่งในส่วนของตัวเลขธูปเองที่เรามีโอกาสจุดต่อหน้าองค์ปู่มาฝากกับคุณผู้ชมเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ก็ขอให้เรามีโชคกันนะคะก็ขอให้เรามีโชคกัน นะฮะสำหรับงวดที่ผ่านมารีวิวสำหรับงวดที่ผ่านมาก่อนนะฮะงวดที่ผ่านมาอย่างที่บอกกับคุณผู้ชมไปว่า เราเอาจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ50เราเข้า รัฐบาลไทยในงวดประจำวันที่1มีนาคมก็คือวันนี้ นะคะ <laughs> ชอบไปที่เลข9นะฮะไอติมชอบไปที่เลข9นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่า9อะไรเดี๋ยวขออนุญาตเปิดก่อน เปิดภาพก่อนมิจฉาชีพมาวางลิงก์อีกแล้ว มิดมาแล้วนะคะ เมียวไปหาน้ำมาสู่ <laughs> เดี๋ยวให้ดูก่อนธูปคือเลขนี้ ธูปคือเลขนี้ธูปจุดได้คือ ธูปคือจุดได้คือ001ธูปแตกด้วยเธอ นี่เดี๋ยวฉันให้ดูก่อนเดี๋ยวฉันให้ดูธูปก่อน ลงไปให้ละเรียบร้อยนี่เห็นไหม เดี๋ยวซูมก่อนแป๊บนึง ธูปจุดได้คือ001นี่ จุดต่อหน้าองค์ปู่ นี่ จะไปไว้วัดก็ไม่ได้เธอมานะ นี่ นะคะ ใครคลิกตรงนี้ได้คลิกเลยนะ ใครคลิกไม่ได้ก็เดี๋ยวรอน้องแอดมินเขาทักหานะคะเดี๋ยวส่งลิงก์ให้ส่วนแนวทาง เนี่ยไอติมชอบคือแนวทางเนี่ย ตั้งแต่รัฐบาลไทยวันที่16 กุมภาที่ผ่านมามันออก ไอติมทำเลย ไอติมทำไว้เลย <coughs> นะคะ แล้วก็มีโอกาสลงไว้ให้ในกลุ่มนะคือนานมากแล้วหลายวันเติบละ นะฮะหลายวันเติบละ แล้วก็ทยอยลงให้แล้วก็ลงไว้ให้หน้าเพจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ยังคงยืนยันว่าชอบ91 94และ95นะคะ ฟัน9อัด195 อัด195สำหรับ3ตัวนะคะ นี่ สำหรับ3ตัวคือ195นะคะ นะคะ 001มีคนซื้อไปแล้วใช่ไหมฮะ001วันนี้ หวยสัญจร วันนี้หวยสัญจรนะคะสัญจรที่จังหวัดไหนนะคะคุณผู้ชม สัญจรที่จังหวัดไหนนะ สัญจรเลขสัญจรมันจะออกแปลกๆแปลกแปลกประหลาดประหลาดหน่อยนะคะ สัญจรเท่ากับสันขวานนะคะ001เลขธูปมันมีแนวโน้มมามากๆแต่ว่าไอติมชอบก็คือเทใจเลย195นะฮะ195นี่195นี่ พังงานะฮะ พังงาเนาะโอเค ตามนี้นะคะคุณผู้ชมนะคะมาสรุปให้ดูกันก็คือชอบ91 94 95 3ตัวก็คือ195ชอบ9วันนี้ยังไงมี9นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีเดือนมีนาคม
เดี๋ยวเอาใบแดงนะใบแดงแล้วก็เลขธูปเนาะแคปเลยดีกว่า ไม่ได้พูดอะไรเลยไลน์นี้ <laughs> ดีใจเยอะครับพี่น้อง ดีใจอยู่บ่ได้เว้าหยังเลย แคปธูปโลดเฮาแคปเลย <laughs> บ่ต้องเว้าหยังครับคลิปนี้ก็ไม่ต้องพูดอะไรแคปอย่างเดียวก็เป็นแนวทางนะครับทุกคนผมไม่รู้นะว่าเลขจะออกอะไรนะครับสนับสนุนลอตเตอรี่ถูกกฎหมายรัฐบาลไทยถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับอย่าไปซื้อใต้ดงใต้ดินนะ โอ้เจ็บตา อ่ะทุกคนแคปเลยแคปใบแดงก่อนทุกคนอ่ะผมตื่นเต้นครับผมเมาหยังบ่ได้เลยมือนี้ มือกะสั่นพี่น้องเอ้ยมือสั่น เป็นไปทั่วเลยตอนนี้ครับ พี่ก็เคยโดนหลอกกล่องสุ่มค่ะเพจปลอมพี่ดิวโอนเสร็จบล็อกเลยใช่ครับต้องระวังไม่ใช่มีแค่พี่ดิวหรอกทุกๆคนครับที่มีชื่อเสียงมันจะมีมิจฉาชีพปลอมตัวแล้วก็ทักมาหา ต้องฟังไว้ตัวจริงเนี่ยแกจะไม่ทักหาใครเลยพี่ดิวเนี่ย แกจะไม่ทักหาใครเหมือนเมื่อกี้โทรมาผมก็ดูก่อนว่าขนาดได้ยินเสียงเสร็จปุ๊บทุกวันนี้ AI เก่งเราก็ต้องดูด้วยว่า Facebook อ่ะที่โทรมานี่มีผู้ติดตามไหมแล้วผู้ติดตามนี่มีเครื่องหมายถูกไหมนะคนดังๆส่วนมากเขาจะใส่เครื่องหมายถูกไว้ ครับอ่ะแคปนะครับนี่คือเลขรัฐบาลไทยที่เราทำไว้ตั้งแต่15วันที่แล้วและเหตุบังเอิญก็คือนี่ครับนี่เห็นไหม157175เนี่ยซึ่งไปตรงกับทะเบียนรถที่ของพี่ดิวที่ผมเพิ่งไปซื้อต่อมานะครับนี่151757ขอให้ออกใน4คู่นี้แหละ ให้มาลางก่อนเนื้อปูด้วยสิได้อุ่นใจโฮ้ยคือสิคักว่ะพี่น้องคันสิคักอยู่รถคันนี้ คันออกเนี่ย นะครับพี่น้อง เนาะ ออกบนอีกบัดนี้สามตัวคือสิคักคือสิโหซ้ำได้รถฟรีเลยพี่น้อง ใช่ครับ ฟัน 1ครับ 1 รอง 0ครับ ทุกคนฝากไปเม้นโพสต์พี่ดิวด้วยนะครับ ที่แกโพสต์สลิปนะครับฝากไปด้วยนะครับ คือสิรวยค่ะ แม่นบ่พี่จ๋าคันออกตัวนี้เนี่ยผมได้รถฟรีได้เลยพี่จ๋าผมจะซื้อจากพันเนี่ยพี่จ๋า <laughs> หกกลับนี่ <laughs> สมมุติเนาะพี่จ๋า เออ คันออกตัวนี้ซ้ำได้ฟรีเหรอพี่จ๋าสาธุออกอีหลีผมนี่ถอดส่งให้เบิ้งเลยพี่จ๋า <laughs> ผมนี่แก้ส่งให้เบิ้งเลยเอาไหมเป็นพยานเลยผมนี่ป๋าให้เบิ้งเลยมืออน ป๋าให้เบิ้งเลย แต่ใส่ส่งซ่อนมาอยู่เด้แต่ติถอดตัวรักเลยที่เฮ็ดให้เบิ้งเลยมือ <laughs> ตามมาจากโพสต์พี่ดิวโอ้ขอบคุณมากครับอ้าวนี่เด้อส่วนเลขธูปนะครับ เลขธูปผมจุดมาแล้วมันไม่ตรง ไม่ได้ตรงกับ เลขใบแดงนะครับ เลขธูปก็คือตัวเนี้ย แต่ถามว่าผมชอบอะไร ผมชอบใบแดงมากกว่า ผมชอบใบแดงมากกว่า เพราะว่าหนึ่ง ใบแดงคือ15กับ17เนี่ย ตามมาจากโพสต์พี่ดิวอู้ขอบคุณมากครับ พี่ตันหยง ใครตามมาจากโพสต์พี่ดิวบ้างครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆเด้อ ขอบคุณมากๆเลยครับเด้ออันนี้เป็นเลขธูปรัฐบาลไทยที่ผมจุดขอปู่องค์ดำน่าจะ648ไหมทุกคน แต่ว่าผมชอบใบแดงมากกว่าเพราะใบแดงไปตรงกับเลขรถพี่ดิวก็คือ175 1757นะทุกคนลองไปตามดูซื้อไว้ตั้งแต่ คืนนี้พรุ่งนี้อันแน่ๆใช่ครับน่าจะอั้นเลยครับ พี่มีตังค์น้องมีตังค์ ล่อเบิงค่ะเนาะ ผมว่ามันน่าจะอั้นเลยแหละเพราะว่า17มันตรงอะไรกับผู้ว่านี่แหละ แล้วก็15 15หลายคนมองว่ามันออกแล้ว ออกแล้วอาจจะออกอีกก็ได้นะครับ เพราะเลขตัวนี้มาบ่อย มันออกแต่51แต่15ยังไม่มานะครับ เลขรถเลยจ้าสาธุเด้ออ่ะแคปนะครับเนาะแคปหรือยัง แคปแล้วเนาะ ถ้าได้เลขอาจารย์สงสัยลำแก้บนค่ะ